อ้าวเริ่มแล้วเหรอ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MinkLingual Channel นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจัดผมนิดนึงนะคะ สะพรึงมาก วันนี้เรามีนักเรียนทุนรัฐบาลมาอยู่กับเราด้วย ซึ่งเขาคนนั้นก็คือ ตัวมิ้งเองค่ะ
เชิญตัวเอง
ใครที่ได้ดูคลิปก่อนนะคะ Law School Tour ก็ พอจะทราบนะคะว่ามิงเนี่ยได้มีโอกาสไปเรียนต่อปริญญาโทด้านกฎหมายที่อเมริกามา แต่ว่าที่มิงยังไม่ได้บอกทุกคนเนี่ยก็คือว่ามิงได้รับโอกาสนั้นเพราะว่ามิงได้รับทุนจากสำนักงานกสทช ผ่านทางการสอบทุนกพ.นี่แหละค่ะ ซึ่งย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะคะ ยังไม่ค่อยมีคนออกมารีวิวทุนนี้มากนักนะคะ ดังนั้นเนี่ยมิงก็เลย เขาเรียกว่าเตรียมตัวลำบากแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะเตรียมตัวยังไงในการสอบทุน วันนี้ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะคะ ก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังกันแบบละเอียดเลยนะคะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะสอบทุนในเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มิ้งขอแบ่งการสอบกพ.ออกเป็น 3 รอบแล้วกันนะคะ ก็คือรอบแรกเป็นรอบสอบข้อเขียน รอบที่ 2 เป็นรอบทำกิจกรรมประเมินความเหมาะสมของบุคคลเพื่อรับทุน แล้วก็รอบที่ 3 เป็นรอบสอบสัมภาษณ์นะคะ ทีนี้ความพิเศษอยู่ตรงที่ว่ารอบทำกิจกรรมประเมินความเหมาะสมเนี่ยค่ะ จะไม่มีการคัดออกนะคะ จะเป็นรอบการทำกิจกรรมเพื่อเก็บคะแนนนำไปรวมกับคะแนนที่เราจะได้ในรอบสัมภาษณ์นั่นก็หมายความว่าถ้าเราสอบผ่านข้อเขียนนะคะ ยังไงเราก็มีโอกาสทะลุไปถึงรอบสัมภาษณ์อย่างแน่นอนค่ะ เริ่มกันที่รอบสอบข้อเขียนนะคะ ในรอบนี้ข้อสอบจะเป็นแบบ choice ทั้งหมด แล้วก็สอบด้วยกัน 2 วิชาก็คือวิชาภาษาอังกฤษจะประกอบไปด้วย part vocab error identification แล้วก็ reading นะคะ อีกวิชาจะเป็นวิชาความสามารถทั่วไปเชิงวิชาการ อันนี้จะแนวข้อสอบกพ.ภาคกค่ะ ถ้าใครเคยสอบก็อาจจะพอนึกภาพออกนะคะ มันก็จะมีทั้งวิชาคณิตศาสตร์ พวกอนุกรม สมการความน่าจะเป็นแบบเบื้องต้นนะคะ แล้วก็วิชาภาษาไทย วัดการคิดวิเคราะห์อ่านจับใจความพวกนี้ค่ะ ต่อมานะคะ รอบทำกิจกรรมประเมินความเหมาะสมของบุคคลเพื่อรับทุน <laughs> ชื่อยาวมาก รอบนี้นะคะก็จะเป็นการทำข้อสอบ choice วัด EQ Moral Test ซึ่งก็ค่อนข้างจะชิลนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่มีถูกผิดอยู่แล้วอะเนาะ แต่ว่าที่ยากขึ้นมานิดนึงก็คือการเขียน essay ภาษาอังกฤษภายในเวลา 30 นาทีตามหัวข้อที่กำหนดให้นะคะ ซึ่งก็อยากให้สบายใจส่วนหนึ่งตรงที่ว่าหัวข้อเนี่ยจะไม่ได้เป็นหัวข้อแบบเชิงวิชาการ เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าการสอบรอบนี้เป็นการสอบร่วมกันของผู้สอบชิงทุนในหลาย ๆ สาขาด้วยกัน เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ถามเชิงวิชาการอยู่แล้วแหละ แต่ว่าหัวข้อจะเป็นหัวข้อในเชิงให้เราแสดงทัศนคติความคิดเห็นต่อมากกว่านะคะ แล้วก็มาถึงรอบสอบสัมภาษณ์ ซึ่งถือว่าเป็นรอบที่หินที่สุดของการสอบทุนกพนะคะ รอบนี้เนี่ยมีการสัมภาษณ์ทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะคะ ก็คือสัมภาษณ์แบบกลุ่ม แล้วก็สัมภาษณ์แบบเดี่ยว เริ่มกันที่การสัมภาษณ์แบบกลุ่มก่อน เป็นการทำ group discussion นะคะ มิ้งอยากจะให้ทุกคนลองนึกภาพผู้เข้าสอบทั้งหมดอะค่ะเดินเข้าไปในห้องสอบพร้อมๆกัน แล้วก็ไปนั่งที่โต๊ะมันจะจัดเป็นครึ่งวงกลมส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีกรรมการคุมสอบเขาจะโยนหัวข้อมาให้ discuss กัน ซึ่งการ discuss เนี่ยก็จะต้องทำทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ ส่วนมากเนี่ยจะเริ่มต้นจากภาษาไทยก่อนนะคะ เป็นการวอร์มลิ้นเนาะ ก็จะให้เวลาประมาณ 10-15 นาที หลังจากนั้นพอหมดเวลากรรมการเขาก็จะส่งสัญญาณ นั่นหมายความว่าเราจะต้องสวิชเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะคะ แล้วก็การ discuss ภาษาอังกฤษเนี่ยจะต้องเป็นการ discuss ไปข้างหน้า หมายความว่าเราไม่จำเป็นจะต้องแปลสิ่งที่เราพูดไปแล้วเป็นภาษาไทยมาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ สำหรับหัวข้อในการ discuss ก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับหน่วยงานเจ้าของทุน แล้วก็สาขาวิชาที่เขาจะให้เราไปเรียนอย่างเช่น สมมุติว่าถ้าปีนั้นหน่วยงาน DSI ประกาศสอบชิงทุนไปเรียนสาขากฎหมายอาญาโดยเน้นด้าน white collar crime อย่างเงี้ย คำถามที่เราจะได้ก็อาจจะเป็นคำถามเกี่ยวกับอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ หลังจากเสร็จ Group Discussion นะคะ ก็จะมาถึงรอบสัมภาษณ์เดี่ยว คราวนี้ผู้เข้าสอบก็จะโดนเรียกเข้าไปในห้องสัมภาษณ์ทีละคนนะคะ กรรมการสัมภาษณ์ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ท่าน ประกอบไปด้วยตัวแทนจากสำนักงานกพ ตัวแทนจากเจ้าของทุน นักจิตวิทยา อาจารย์วิชาภาษาอังกฤษ แล้วก็อาจารย์วิชาที่ทุนเขาให้เราไปเรียนนะคะ ทีนี้ก็เหมือนกับรอบสัมภาษณ์กลุ่มก็คือว่าการสัมภาษณ์เดี่ยวจะมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษง่ายๆนะคะ ถ้ากรรมการเขาโยนคำถามให้เราเป็นภาษาอังกฤษ เราก็ต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษนั่นเอง ทีนี้เนี่ย คำถามที่ได้มันก็จะหลากหลายมากๆ ขึ้นอยู่กับตัวกรรมการที่ถามนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่ากรรมการจากสำนักงานกพ.เป็นคนถามเนี่ยเขาก็มักจะถามคำถาม ทดสอบทัศนคติในการรับงานราชการของเรา เพราะอย่าลืมนะคะว่าทุนกพ.เนี่ยไม่ใช่ทุนให้เปล่านะคะ ก็คือมีข้อผูกมัดว่าหลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยจะต้องมาทำงานให้กับหน่วยงานเจ้าของทุนเป็นระยะเวลาอย่างต่ำ2เท่าของระยะเวลาที่เราไปเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยทุนนี้เขาก็ต้องการจะได้คนที่มีทัศนคติเชิงบวกต่องานราชการนะคะ หรือว่าถ้าเป็นคำถามจากนักจิตวิทยาเขาก็อาจจะสมมุติสถานการณ์มาเพื่อให้เราตอบว่าถ้าเป็นเราอยู่ในสถานการณ์สมมุตินั้นเนี่ยเราจะรับมือกับมันยังไงนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบบุคลิกของเราด้วยแหละนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นกรรมการจากตัวแทนหน่วยงานเจ้าของทุนก็อาจจะถามคำถาม เพื่อดูว่าเรามีความรู้มากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับหน่วยงานที่ให้ทุนนะคะ รวมถึงความสนใจของเราในการที่จะไปเรียนต่อวิชานั้นๆ ที่เขาให้ทุนด้วยนะคะ วิชาภาษาอังกฤษเองเนี่ย มิ้งอยากจะแนะนำให้ท่องศัพท์เยอะๆก็แล้วกัน เพราะว่าศัพท์ที่จะเจอในข้อสอบเนี่ยก็ค่อนข้างยากอยู่นะคะ ส่วนในส่วน reading เนี่ยมิ้งว่าความยากมันไม่ได้หนีจากข้อสอบ TU GATE มากนักนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเตรียมตัวตรงนี้เนี่ยก็สามารถไปหาแนวข้อสอบ TU GATE มาลองทำได้นะคะ แล้วก็ในวันสอบเนี่ยมิ้งอยากจะให้ความสำคัญกับส่วน reading ให้มากๆ เพราะว่าเป็น part ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ส่วนตัวมิ้งเองพอได้ข้อสอบมาเนี่ยมิ้งจะพลิกไปทำ part reading ก่อนเลย แล้วค่อยกลับมาทำ part อื่นข้างหน้าทีหลังนะคะ ที่มิ้งทำก็คือไปหาหนังสือพวกสอบกพภาคกค่ะมาลองทำดู แล้วก็เปิดช่อง YouTube ที่เขาสอนวิธีการแก้โจทย์คณิตศาสตร์ของกพภาคกค่ะ แล้วเราก็จะมีสมุดโน้ตเล็กๆ เอาไว้แบบจดสูตร แล้วก็เราจะเอาเล่มนี้ติดตัวเราไปเวลาเรามีเวลาว่างแล้วก็จะเอามาท่องนะคะสำหรับรอบทำกิจกรรมประเมินความเหมาะสม อันนี้สิ่งที่ต้องเตรียมมิงว่าน่าจะเป็นการเขียน essay นะคะ ก็คือเวลาฝึกก็คือจะต้องฝึกใน สถานการณ์ที่มันเหมือนห้องสอบจริง ก็คือมีการจับเวลา 30 นาที เพื่อให้เราคุ้นชินกับความกดดันนะคะ เวลาไปสอบเนี่ยเราจะได้ไม่สติแตกอะเนาะแล้วก็ศัพท์ที่ใช้ไม่จำเป็นต้องเป็นศัพท์หรูนะคะมิงว่าแต่ว่าต้องเน้นไอเดียความคิดที่เราจะนำเสนอลงไปใน essay ของเราซึ่งสำหรับรอบสัมภาษณ์นะคะ เทคนิคสำคัญเลยก็คือการเตรียมข้อมูลค่ะ มิงก็จะ Google ข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องนะคะ เริ่มตั้งแต่ข่าวสารที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งเกี่ยวกับวิชาที่เราจะไปเรียนนะคะ บทความทางวิชาการที่เกี่ยวข้องไปจนถึงข้อมูลเบื้องต้นของหน่วยงานเจ้าของทุนเลยนะคะ ที่อ่านก็จะมีทั้ง material ภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ ที่สำคัญก็คือจะต้องจำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ที่เป็นศัพท์วิชาการเกี่ยวกับ แวดวงนั้นๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีคำศัพท์ในการไปใช้ในการ discussion นะคะ มันจะมีเทคนิคอย่างหนึ่งคือการทำ group discussion นะคะ ในบางหน่วยทุนนะคะ กรรมการเขาจะไม่โยนหัวข้อมาให้ผู้เข้าสอบ แต่เขาจะให้ผู้เข้าสอบเนี่ยเป็นผู้เลือกหัวข้อก็คือเริ่มต้นสนทนากันเอง ถ้าสถานการณ์นี้เกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะคะ มิงแนะนำเลยให้เพื่อนๆเป็นคนแรกที่พูดขึ้นมา เพราะนั่นจะหมายความว่าเราจะเป็นคน set topic ได้ แล้วก็จะสามารถเลือก topic ที่เรามีข้อมูลมีความพร้อมในการ discuss อะ ไม่นะคะ คือตอนมิ้งสอบเองเนี่ยมิ้งก็ไม่มีคะแนนภาษาอังกฤษเหมือนกัน แต่ก็จะมีบางคนที่บอกว่าเออถ้าเราไม่มีคะแนนภาษาอังกฤษเนี่ยรอบสัมภาษณ์เราจะเจอคำถามเป็นภาษาอังกฤษเยอะ ซึ่งทฤษฎีนี้มิ้งก็ไม่รู้หรอกว่าจริงหรือไม่จริงอะนะคะ แต่ตอนของมิ้งเนี่ยตอนสัมภาษณ์เดี่ยวมิ้งก็เจอคำถามภาษาอังกฤษไปประมาณ 60-70%เหมือนกัน แต่คือเราก็ไม่รู้ไงว่าคนอื่นโดนเหมือนกันด้วยหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่า ทุกคนมีโอกาสได้ทุนแม้ว่าจะไม่มีคะแนน TOEFL หรือ IELTS นะตอนนั้น โอเคนะเอาละค่ะ ก็คิดว่าครบถ้วนนะคะสำหรับการรีวิวการสอบทุนก.พ.ในวันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะสอบทุนก็ขอให้โชคดีในการสอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง MinkLingual ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ